สวัสดีครับ ผมณัฐภพนะครับ จากหมู่บ้านลาวิลล่าพอชอยุธยา จะมาคุยกันในเรื่องบ้านแบบไหนที่คุณเลือก นะครับ โครงการลาวิลล่าพอช ได้ ซื้อที่ดินตรงติดถนนสายเอเชีย เพื่อตอบสนองให้คุณลูกค้าเนี่ยได้อยู่ในทำเลที่ดีที่สุดนะครับ ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัล น้ำท่วมไม่ถึง แล้วก็ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัย เราให้ระบบรักษาความปลอดภัยถึง 3 ชั้นนะครับ และมีระบบพลังงานแสงอาทิตย์ที่นำมาใช้กับส่วนกลาง สโมสรฟิตเนสสระว่ายน้ำ บริษัทก็ได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ด้วย เพื่อความสุขของทุกๆคนในครอบครัว คุณเดินทางระยะเวลาได้เร็วขึ้น มาอยู่กับคนที่คุณรักได้เร็วขึ้น เห็นไหมครับว่าเราเองไม่ได้มองว่า เราจะ ขาย แต่เราไปที่คุณค่าชีวิตที่คุณจะได้ทั้งหมด ครับ ทางเรายินดีเป็นที่ปรึกษาให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความเหมาะสมการสอดคล้องกับการใช้ชีวิตกับการแบบบ้านที่คุณลูกค้าจะเลือกซื้อในแต่ละแบบ เพื่อให้เกิดความเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคาร เราเองเอาใจใส่ในเรื่องของ คัดสรรดอกเบี้ยที่ถูก ครับ กับการผ่อนที่ถูก เพื่อให้คุณลูกค้าได้คุณค่าตรงนี้ ทำเลเป็นทำเลที่ มีมูลค่าก้าวกระโดด ที่ไม่สามารถที่ซื้อที่ดินณตอนนี้แล้วสร้างขายให้เท่ากับ Lavillaposh ขายให้ในวันนี้ได้แน่นอน นะครับ ทางลาวิลล่าพอชก็ขอขอบคุณคุณลูกค้า ที่ให้เราได้ดูแลนะครับ เราเองก็เปรียบเสมือน เป็นครอบครัวของคุณลูกค้า โดยปณิธานที่ว่าหัวใจของเราคือบริการ บ้านของท่านคือบ้านของเรา นะครับ และเตรียมพบกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ขอบคุณครับ